วันนี้คุณแต่งตัวเซ็กซี่จังเลย ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วสิ
นี่คุณเป็นภรรยาของคุณเล็กใช่ไหมครับ ลูกค้าต้องการข้อมูลนี้ด่วน คุณจัดการให้ผมหน่อย
แต่เพื่อนผมมารอผมอยู่ที่หน้าบริษัทแล้วครับ
เมื่อกี้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง น่ารักมาก
วันนี้คุณแต่งตัวเซ็กซี่จังเลย ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วสิ เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีผมเลิกงาน อดใจรอหน่อยนะ ฮัลโหลที่รัก นี่ผมเลิกงานดึกนะ คุณนอนก่อนเลย
เล็ก ลูกค้าต้องการข้อมูลนี้ด่วน คุณจัดการให้ผมหน่อย
คุณเติร์ดครับ แต่เพื่อนผมมารอผมอยู่ที่หน้าบริษัทแล้วครับ
คุณต้องทำให้เสร็จภายในคืนนี้ ถ้าไม่เสร็จ พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีก
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อ นี่คุณเป็นภรรยาของคุณเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอดีวันนี้คุณเล็กเขาต้องทำโอทีจนดึก รบกวนคุณทำอาหารมาส่งให้เขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเติร์ดนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทที่นี่ ผมเห็นคุณยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน คุณรอใครล่ะครับ
เปล่าค่ะ ไม่ได้รอใคร พอดีว่าฉันออกมาหาอะไรกิน แต่ไม่รู้จะไปร้านไหนก็เลยมาที่นี่นะคะ
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร รถผมว่างอยู่นะครับ
ได้ค่ะ งั้นไปกันเลยไหมคะ
สวัสดีครับ คุณคือภรรยาของคุณเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วคุณคือ
ผมเป็นเจ้านายของคุณเล็กครับ เมื่อกี้ผมเป็นคนโทรไปหาคุณเอง คุณรีบเอาอาหารไปให้คุณเล็กเถอะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่คุณเล็กมีเมียแล้วเหรอ
ใช่ คุณเล็กเขาแต่งงานมีลูกสองแล้ว คุณรู้จักเขาด้วยเหรอครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักก็ดีละ
อะไรของเขา คุณเล็กก็มีเมีย อะไรวะเนี่ย
พี่เล็ก บีมทำกับข้าวที่พี่ชอบมาให้ทั้งนั้นเลยนะ กินเยอะๆนะ
เล็ก งานเสร็จหรือยัง
เสร็จพอดีเลยครับ นี่ครับ
เมื่อกี้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมาก คุณรู้จักเขาไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหรอ แต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้จักคุณดีเลย
นี่คุณเตยอย่าล้อผมเล่นสิ
ตกใจเหรอ ผมแค่ล้อเล่น เล็ก แต่ดูเหมือนช่วงนี้ คุณไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเลย ปรับปรุงตัวด้วยนะ
ครับ
คุณคะ ถ้าพี่เล็กเขาทำงานไม่ดี คุณจะดุจะด่าจะว่าเขายังไงก็ได้ แต่อย่าไล่เขาออกเลยนะคะ ฉันขอร้อง
ช่างมันเถอะ เรื่องก็ผ่านไปแล้ว เล็ก จงรักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ให้ดี ในเมื่อเราเลือกแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบ และดูแลเขาให้ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง อย่าไปหลงกับสิ่งยั่วยุภายนอก ตอนนี้ก็ดึกแล้ว พาภรรยาคุณกลับบ้านได้แล้ว เราไปกินข้าวด้วยกัน
คุณเติร์ดครับ ขอบคุณนะครับ ผมรู้แล้วครับ ว่าผมต้องทำยังไงต่อ บิม เรากลับกันเถอะ